โถ test test ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกของวอครับ วันนี้เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับไฟนี่แหละนะครับ ซึ่งเราจะทำอีเวนต์ เล่น กันนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายใหม่นะครับเนื่องจากเมื่อกี้โดนถล่มนะครับ โดนฝั่งโฮถล่มเมื่อกี้นะครับ อันนี้ลืมให้ดู quest อะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ลืมเลย quest อะไรวะ รับมาเมื่อกี้คืออะไรวะ ลืมละ อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ไหนล่ะ quest เยอะมากเลยครับ ยังไม่เคยปล่อยสักที ไหนวะไหนวะ ไหนวะ ชิบหายละ รับอะไรมาเมื่อกี้ อ๋อ ใช่ครับ เมื่อกี้ลืมเลย มันเป็น quest ไอตัวนี้ เมื่อกี้ลืมเลย ไม่ใช่ quest ดิเมื่อกี้มันเขาเรียกว่าเป็นตัวโบนัสนะครับ คือถ้าเรารับได้ปั๊บเราจะ ได้ไอตัวนี้ เมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิด quest นี้มันชื่อว่า อ๋อ ใช่ Honor the Flame นะครับ Complete เราจะได้ ของได้ไอเนี่ยมา สามารถได้ของได้นะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วย เมื่อกี้ลืมอ่านนะครับ อ่ะ ดูนี่ quest นี้ก็จะให้เราไป Orgrimmar นะครับ quest นี้ โอเค ไปเลย ท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามีใครร่วมมาหมุนหมุนอย่างนี้นะครับ โอเค เราจะเปิดให้ดู ถ้าเราคลิกในเสานี่นะครับ เราจะหมุนนะครับ แล้วเราก็จะได้ bug อะไรสักอย่างนะครับทำไมเราไม่หมุน หมุนเนี่ย นี่ครับ bug นี้นะครับ bug อะไรวะ ดูเอาเองนะครับ killing อะไรสักอย่างนี่นะครับ monster นะครับ โอเค งั้นก็หยุดละ พอละ ไปต่อ ไป Orgrimmar นะครับ โอเค ระยะเวลาก็มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามที่เราอยู่ไอตัวนั้นนะครับ หมุนตามเสานะครับ โอเค เมื่อกี้นี่ต้องขอบอกก่อนเมื่อกี้ผมเล่นนะครับเมื่อกี้ แต่ก็ถูกฝั่งแอร์แลนด์ไม่ใช่ดิฝั่งโฮนี่โจมตีนะครับ เมื่อกี้ผมเล่นเซิร์ฟ PVP ไง ไอตัวเมื่อกี้อ่ะ ไอตัวเก่าของผมอ่ะ ตัว mage ที่อยู่เซิร์ฟเดดมัวนะ เมื่อกี้ไปทำ quest นี่แหละ ทำอีเวนต์เนี่ย โดนถล่มเลยเมื่อกี้จนทำ quest ไม่ได้ จนทำอีเวนต์ไม่ได้ครับ เลยต้องทำใหม่ซะ เลยวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเล่นฝั่งโฮนะครับ เริ่มต้นที่ฝั่งโฮแต่ฝั่งเอเลียนคงไม่ทำแล้วล่ะเพราะว่าโดนถล่มสักขนาดนั้นคงยกเลิกไปเลยนะครับ โอเค quest ในอีเวนต์นี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมข้ามได้ผมก็จะข้ามนะครับ เพราะว่ามัน ด้วยฝีมืออันโคตรกากของผมผมคงเล่นไม่ได้ครับ บาง quest ผมอาจทำไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค งั้นเรากำลังบินเข้าไปครับ ขอดู map แป๊บนึง อ๋อ โอเค ถึงแล้ว ใน Orgrimmar มันจะมีทางลัดทางอะไรนะครับ ผมลืมบอก จริงๆผมซื้อเกมแล้วนะครับ ซื้อเกมตัวหลักแล้ว แต่ผมยังไม่มีปัญญาเติมครับ ไม่มีปัญญาเติมหรอก แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเติมไงครับ ตอนนี้ก็เลยหยุดโครงการไว้ก่อน หยุดโครงการวาวไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้มันช่วงสิงหาเนี่ย ภาค Legion จะมาไง ถ้าเกิดผมไปเติมตอนเนี้ย โอ้โห แหลกชิบหายแล้ว มันจะเป็นเหตุการณ์เหมือนกับตอนที่ Warlord of Draenor ออกมาแรกๆนะครับ นั่นแหละ คือเหตุการณ์ที่มันเล่นไม่ค่อยได้ แล้วตอนนี้ผม ติดบั๊กอะไรสักอย่างทำไมมันไม่โผล่มาวะ ไม่ได้ล่องหนนะเนี่ย มาดิ โอเค เดินไปงี้ก็ได้เอา นะครับ คือเล่นแทบไม่ได้เลย เดี๋ยวรอสักพัก รอสักครู่ครับ เอ้า หลุดเหรอ เปล่า อ๋อ มาแล้ว เดี๋ยวสักพักนึงครับ รอสักครู่นึง รอให้มัน generate แป๊บนึงครับ เล่น Warlord of Draenor เนี่ย ตอนที่ออกมาแรกๆ โอ้โห เข้าไม่ได้เลยครับ เข้าเกมไม่ได้เลย ดังนั้น รอให้มัน เปิดตัวได้สักเดือน2เดือนก่อนนะครับ ผมถึงจะกลับมาเล่นอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ส่ง quest ก่อน โอเค ส่ง quest จริงๆมันจะมี quest หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไม่เอาดีกว่า quest หนึ่งก็มาหาไอ้ตัวแถวๆนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมทำ quest นี้ก่อน เอาไม่ทันก็ แป๊บนึงนะครับ เอา quest นี้ ให้ดูทีนึง ทอน ให้เราโยนไอ้เนี่ย ไปหาเป้าหมายของมันนะครับ ตอนนี้ผมยังโยนไม่โดนสักลูกเลย โดนแค่2อันเอง ทันไหม ทันไหม ไม่ทันหรอก เดี๋ยว เอาใหม่ครับ เดี๋ยวมันไม่ทันหรอกเงี้ย เหลือ13ไม่ทัน ไม่ทัน เนี่ยผมคุณจะบอกว่ามันยากมากเงี้ย ยากมากครับ โอเค ไม่ทัน รับใหม่ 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 เอาใหม่ ลุย อ่าน แหลกอีก ชิบหาย สี่ ห้า อย่าดิ อย่าเล่นอย่างนี้ดิ หก อีกอัน สองอัน อีกสองอัน เจ็ด อีกสองอันแน่ๆ อีกอันเดียว อีกเดียว อีกอันเดียว อีกอันเดียว โอ้ ไม่ทัน อ้อ คอมพลีทแล้ว โอ้ย ยากเหมือนกันนะ quest นี้ โอเคครับ รับ รออีก quest นึง อันนี้ยากเหมือนกันครับ ถ้าทำไม่ได้ผมก็จะยกเลิกนะครับ quest เนี้ย เป็น quest ที่เราต้องโยน เนี่ย แล้วเราต้องไปรับมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวมันโยนไปทางไหน มันไปทางไหนวะ ผมไม่เคยเล่นฝั่งโฮนะครับว่าจะไม่รู้ว่ามันไปทางไหนอะไรยังไง อ๋อทางนู้น โอ้โห โอเค คือเราต้องรับให้ได้นะครับ 3-4 ครั้งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันโผล่ทางไหน นั่นครับ <laughs> ผมมองไม่เห็นนะ โอ้ยตาย ให้ตายเถอะ มองไม่เห็นครับเมื่อกี้ มาอีก ทางไหนวะ ทางไหน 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 วิ่ง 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 ทางนู้น ทางนู้น นี่ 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 มา รับ รับ ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ โอ้โห เฮ้ย นี่ยากพอสมควรครับ ผมเลยทำไม่ได้ โอเค วิ่ง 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 เห็นละ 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 มาถึงละ ถึงละ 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 รับ ไปละ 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 นั่น เห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับ ผมก็เลยไม่ชอบมัน โอเค ถ้าอีกรอบหนึ่ง ถ้าผมยังทำไม่ได้ ผมจะยกเลิก quest เนี่ย จริงๆ รอบสุดท้ายละ ถ้าทำไม่ได้ ผมก็ยกเลิกไปเลยนะเนี่ย มาละ ทางนี้ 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 อันนี้ อันเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียว อ๋อ ไม่ทัน โอเคครับ ยกเลิกเลยดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เราทำได้2ครั้งละ เอา ครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง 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 ครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เอา โอเคครับ ยกเลิกดีกว่า ไม่เอาละ โอเค ยกเลิกครับ ยกเลิก เราทำไม่ได้ครับ เรากากเกิน ยกเลิกครับ โอเค ไปอีก quest หนึ่งแล้วกัน quest นี้ อะไรวะ ดูดิ อ๋อ ให้เราไปไหน ไปตรงนี้นะครับ โอเค อันนึงก็ให้ทำอะไรวะ ให้ไปหา กลับไปที่ดูรทานอีกรอบนึง โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปที่ดูรทานอีกรอบนึงครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็จะหยุดคลิปไปก่อนนะครับ โอเค หยุดเลย โอเคครับ มาละ เรา คงมีอะไรมากแล้วครับ quest นี้ น่าจะให้เรามาหาเฉยนะครับ อ๋อ ใช่ เห็นละ โอเค แล้วเราก็ พลังไฟมากขึ้นครับ โอ้ โอเคครับ รู้สึกมันจะเสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปทำ quest นี้ต่อนะครับ โอเค แล้วตัดเลยแล้วกัน โอเคครับ กลับมาอีกครั้งที่ อีเวนต์นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Ancient Waste นะครับ ตอนนี้ผมทำ quest ไอตัวนี้เรียบร้อยแล้ว คือผมต้องไปฆ่าไอพวก Twilight นะครับ ไอพวก เดี๋ยวผมไปกลับไปก่อน เมื่อกี้ผมไปเคลียร์อะไรนิดหน่อยครับ ก็เลยทำให้เสียเวลาครับ ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นผม level up นะครับ เมื่อกี้เลเวล 20 ตอนนี้เลเวล 21 แล้วนะครับ คือเมื่อกี้ผมไป up มานะครับ <laughs> เมื่อกี้ไปเคลียร์อะไรนิดๆหน่อยๆแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไปตามหาไอ้นี่ด้วย ไอ้ quest ที่เราของที่เราต้องไปหามานะครับ เป็นอะไรวะ ลืมอีกแล้ว <laughs> เป็นลักษณะคล้ายๆจุดหมายนะครับ เนี่ยมันอยู่ในตามพวกเนี้ย drop จากไอ้พวกนี้แหละนะ drop จากไอ้พวกนี้นะครับ โอเค งั้นผมจะส่ง quest คืนเลยกันโดยการปักทอส เอ้ย ไม่ใช่ปักทอส ปักโทเทม แล้วจะมีหมาป่ามาหาเรานะครับ มาดิ ฮัลโหล มาละ มาละ นะครับ แล้วเขาจะมอบ quest ให้เราอีกนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็น quest อะไร โอเค นี่เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราจะได้จากไอ้พวกนี้ครับ ถ้าเราฆ่า คือต้องทำ ผมทำก่อนไง ก่อนมันจะเสียเวลานะครับ เพื่อไม่เสียเวลามาก โอเค ดับของ อีก quest หนึ่ง แปลงร่างเป็น นี่ครับ โอเค แล้วก็วิ่งไปครับ อ้าว ไม่ใช่วิ่งตามหมาป่านะครับ คือเราต้องวิ่งเข้าไปในนี้มันวิ่งไปไหนวะ ลืมละ ขอดูก่อน Copper เนี่ย Twilight Camp of Blackrock Deep อ๋อ ข้างใต้นี่แหละ น่าจะข้างใต้นี่แหละ Blackrock เพราะมันมีคำว่า Blackrock ไอ้นี่ Black ไอ้ Black Phantom Black Phantom ซึ่ง Black Phantom มันเป็นอะไรล่ะ เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วอยู่ในแถวนี้ Black Phantom Deep เป็นบริเวณนี้แหละครับ ใกล้ๆแถวนี้แหละ คือ dungeon นะครับ ไอ้ใต้เนี้ย แต่ว่าไม่ใช่ละ ผมเข้าไปแล้วมันกลับไม่ให้ผมเข้า แล้วไม่ใช่ละ ได้ ยังไงวะ ลืมละ ผมไม่เคยเล่นไอ้นี่สักทีนะเนี่ย อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋อ งั้นออก ดูใหม่ ดูใหม่ ใครพอรู้ช่วยบอกผมเลยนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชื่อผมยาวขนาดนี้ ทั้งๆที่ชื่อมันสั้นแค่นิดเดียวเอง อะไรวะ เราหาดูก่อน ต้องการให้เราทำอะไรวะ วิ่งตามลูกไฟนี่เลย อย่ามากวนตีนดิ ไปเพราะชิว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 อยากจะไฟเหรออยากจะไฟเหรอ มาเลยมาเลย ไม่กลัวเว้ย เวลสูงกว่า เดี๋ยวผมต้องขอเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนนะครับไม่งั้นจะโดนฆ่า ระหว่างทางแน่นอน ตามหลักแล้ว mage heal ตัวเองไม่ได้นะครับ ที่ท่านเห็นตรงนี้คือมัน skill จาก item นะครับโอเคไปต่อ รู้สึกว่าผมต้องเดินตามไอ้ลูก ไอ้ทอสพวกนี้นะครับ โอเครีบวิ่งเลยเดี๋ยวมันโดนไล่ฆ่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่าความเร็วผมมีเท่าไหร่ ไม่ใช่อันนี้ ก็ปกตินี่หว่า โอ้ยตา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 ย โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมกลับร่างเดิมดีกว่าเราเคลียร์ไอ้พวกนี้เสร็จๆก่อนค่อยกลับเป็นปูอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นคงเสียเวลานานครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำไอ้ quest นี้เพราะว่าโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีครับก็เลยไม่ได้ทำ quest นี้ ก็เลยไม่รู้เลยว่าอะไรทำอะไรยังไงโอเคมาถึงแล้วน่าจะบริเวณนี้แหละ โอเคแปลงร่างเป็นอีปู ปูเฉยครับปูปู โอเคทำอะไรได้ เอา ไม่ใช่เราทำอะไร แปลงร่างเป็นปูแล้วก็ไปอ๋อสอนแนวไอ้พวกนี้ เดี๋ยวก่อน เสร็จยัง ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยทำไงต่อ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเดี๋ยวผมวิ่งรอบอีกทีนึง ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อ๋อมาละมาละพูดคุยกันละ ใครวะ คอมพีซเรียบร้อยครับโอเค ส่ง quest เลยแล้วกัน เอา อย่าเพิ่งไปดิ โอเคกูเสกใหม่ก็ได้วะ <laughs> เสกใหม่ก็ได้ ไม่ง้อหรอก มาดิครับ มาดิ เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ มาดิ อ้าว อ้าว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 มาเร็ว Earthling เป็นพวก shaman นะครับ ถ้าที่ท่านเห็นก็ shaman โอเคงั้นเราต้องไปทางนี้ละ ขับรถไปเลยมันระหว่างการเดินทางผมขอตัดคลิปนะครับ ว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสู้กับไอ้พวกนี้นะครับ โอเค ตัดเลยดีกว่า โอเคครับ จาก quest เมื่อกี้ quest นี้ให้เรามาที่ Thunderbluff นะครับ เมื่อกี้ให้เปิดผิดนะขออภัยด้วยนะครับ เปิดไปพื้นที่ โอเค ขับรถไปดีกว่า คือแต่เดิมผมมี quest อยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วไงครับ ก็เลยทำให้ผิดพลาดนะครับ โอเคเอาเกือบไปละ เกือบตก อ๋อ ระหว่างการเดินทางนะครับ ผมขออธิบายนิดนึง ตอนนี้ผมอย่างที่ผมบอกไปนะ ผมซื้อตัวเกมหลักมาเล่นแล้ว แต่ว่า แต่ ไอตัวที่ผมเล่นเนี่ยยังเป็น starter ไอตัวไอเนี่ยตัวอัดเนี่ยยังเป็น starter edit อยู่นะ เพราะฉะนั้นยังอัดไม่ได้ไม่เต็มที่ โอเค เข้าเรื่องต่อ ส่ง quest ครับ ทำอะไรต่อ ไม่ทำหรอก หมดละ อะไร quest นี้อะไร อ๋อ ไม่เอาครับ ไอ quest เนี่ยจำชื่อเลยนะแป๊บนึงจำชื่อ quest นี้ไว้นะครับ quest นี้ Toss Casting คือไอที่เราต้องโยนเนี่ยนะครับ ที่เราต้องโยน toss นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไอที่ให้เรา นี่หรอมั้ง ไม่ใช่ดิ เราทำอะไรวะ ดูดิ Step back คืออะไรวะ ดูก่อน ไปไหนวะ โอ้ อยู่นี่ ผมไม่ไปแล้วก็ quest นี้ผมไม่เอาดีกว่า เกียดไปละ เอาว่าโดยรวมมันจะมี quest ประมาณนี้นะครับ เอาละจบคลิปละ ขอจบ วันนี้สำหรับวันนี้ขอจบเรื่องอีเวนต์สำหรับวันนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิสำหรับวันนี้ขอจบเรื่องอีเวนต์ นะครับ ของวันนี้คือ Misting เอ้ยไม่ใช่ Midsummer Fire Festival นะครับ Fire Festival นะครับ ขอจบอีเวนต์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืม อย่าเพิ่งดิ ขอชี้แจงนิดนึงนะครับ จริงๆจบละ เนื้อหาของอีเวนต์จบละ ขอชี้แจงนิดนึง เนื่องจากว่าผมเองก็ ซื้อตัวหลักมาแล้ว ซื้อตัวเกมหลักมาเล่นแล้ว แต่ว่าประเด็นคือผมยังไม่พร้อมที่จะจ่ายค่ารายเดือน ตอนนี้ก็เลยหยุดไว้ก่อนนะครับ หยุดเล่นไว้ก่อน ตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นก็เลย อาจจะหายไปสัก 2-3 เดือน ถ้าเกิดพร้อมอะไร ทั้งตัวอะไรพร้อมอะไรพร้อมอย่างเงี้ย ทั้งตัวตัดต่อแต่ว่าอัดอะไรพร้อมเนี่ย ผมอาจจะรีวิวเกี่ยวกับพวก ดันเจียนหรืออะไรอย่างงี้นะครับ แต่ตอนนี้ทำงั้นไม่ได้ดิ นะครับ เพราะฉะนั้น อะไรที่ผมทำได้ผมก็จะทำนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอ เอ้ย เอาไงดีวะ เหลือเวลา7นาที ตอนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าลองคอมเมนต์มาสักหน่อยนะเผื่อมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรมากเกี่ยวกับการจ่ายเงินผ่านเน็ตหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วย หรือถ้าใครมีแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมอัดคลิปที่ราคาถูกๆสักหน่อยก็แนะนำมาหน่อยนะครับ โปรแกรมอัดคลิป โปรแกรมตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับ ผมแค่เกมเมอร์จนๆคนนึงก็ไม่รู้ไม่มีปัญญาจ่ายนะครับ ถ้าช่วยได้ก็ช่วยหน่อยนิดนึงนะครับ เอาละ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วก็ขอลาเลยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย ขอเอ้ยไม่ใช่ดิ ไปละ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาส